ถ้าถามแจนนะคะว่าช่วงนี้คนที่ลองใช้ไปแล้วนะคะ ด้วยพอตั้งต้นลองมาหยอดไว้ที่แสนเซนเนี่ย ก็เก็บ profit ต่ำๆนะที่ สิบ เปอร์ต่อเดือนเนี่ย ก็เขาก็จะได้ไปเดือนละ สามพัน นะคะหักค่า วี พี เอส ก็ประมาณเหลือประมาณ สองพันห้าร้อย ทีนี้คนที่ใช้ไปแล้วเนี่ยคิดว่าพอร์ตแต่ละคนงอกเป็นเท่าไหร่กันบ้าง ลองทายดูติ๊กตักติ๊กตัก นะคะแจนบอกเลยนะมีหลายท่านมากๆนะคะ ที่ลองด้วยเออตั้งต้นที่แสนเซนแล้วโอเคกับความเสี่ยงที่ต้องเจอนะก็รู้วิธีควบคุมพอควบคุมดีๆยังไง ก็กลับมาเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะ แบบว่าพอร์ตยอดฮิตเลยคือหมื่นเหรียญค่ะ ก็คือประมาณเท่านี้นะคะ พูดไม่ได้นะคะ พี่ต่อต่อไม่ชอบ ก็ถ้าเกิดเท่านี้นะคะ สิบเปอร์ของเท่านี้นะ ตกอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเค ถึง สามสิบ เค ต่อเดือนนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเพราะฉะนั้นแล้วนะตั้งต้นเท่านี้ช่วงนี้เลยเป็นตั้งต้นยอดฮิตนะคะ ที่ ส่วนใหญ่แล้วมองว่าตัวนี้เราสามารถเก็บค่าเช่าเพื่อเอาไปไว้เป็นค่าใช้จ่ายต่างๆในบ้านได้นะ เพราะฉะนั้นใครนะคะที่อยากมีธุรกิจสักธุรกิจหนึ่งเอาไว้เก็บค่าเช่าเผื่อที่จะเอาค่าเช่านี้ไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะคะ ลองเข้ามาศึกษาการใช้งานของตัว อี เอ คู่เงินตัวนี้ดูค่ะจะรับรองเลยว่ามันจะเป็นประโยชน์กับพี่มากๆ แล้วก็ได้เปิดโลกในการ รัน อี เอ แบบโมเดลธุรกิจถ้าเกิดใครนะคะ อยากรู้อะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้นะคะ เดี๋ยวแจนมาตอบ